สวัสดีครับพี่น้อง เสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะคือเก่าครับ วันนี้พา มาชมเทคนิคง่ายๆสำหรับสายดันทุกท่านครับผมสำหรับงานเทแปลง การดันดินลงขอบครับแดน เทคนิคไปเทคนิคมันพี่น้องแต่มื้อนี้พามาเบิ่งเทคนิคสำหรับทีมงานเสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะครับพี่น้อง การดันดินไหลลงแดนครับ อยู่ระหว่างแดนการเทแปลงสูงพี่น้อง เฮาสิดันแบบใดให้ตีนดิน มันอยู่ ระดับแนวแดนพอดีครับแล้วก็เฮ็ดแบบใดครับ ให้แนวดินมันสวยพี่น้อง การไล่ดินลงแบบใดครับ มื้อนี้ มาเทสมาแสดงให้ชมโดย พ่อใหญ่แชมป์ครับ กัปตันแชมป์ รถไถ ขุนดัน หรือไอ้หนุ่มขุนดันพิเศษ พี่น้อง เทคนิคไปเทคนิคมันเด้อครับอันนี้ บ่มีอหย่างตายตัวครับแต่ว่าสำหรับทีมงานเสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งเพิ่นดันกันแบบนี้ครับ การเก็บขอบครับ เก็บขอบ แนวแดนครับที่ว่าดินเฮาสิได้ลงแปลงแบบใดมันสิสวยงามพี่น้องนี่เพิ่นสิค่อยดันค่อยไล่มาครับ ไล่มาเรื่อยๆ เอาจานออดมาพอดีครับ เบิ่งจานออดดำดิน ซะก่อนพี่น้อง มาถอยมา ถอยมาถอยมา ถอยมา ถอยมา พอดี จมมิดพอดี มิดพอดีเลย เปลี่ยนกันได้ป่ะฮะ
เปลี่ยนไม่ได้แล้วครับคันขับรถเพราะซ้ำนี่บ่กล้าให้ขับหรอก
อ๋อไก่ล็อกจากรอบสองรอบเนี่ย
บ่รถเป็นอย่างมา
ใหม่ไปแล้วในตอนนี้
บ่ไหว
ตอนนี้ใหม่ไปแล้ว
เอาเพราะสิ่งดีๆกับพอแล้วบ่ต้องใหม่
จานออดครับ แต่มือแต่ละเว้น เพราะวันนี้นะครับ เขาจมครับเขาจม ไปให้น้ำจมพื้นแล้วครับ เอาพอได้พอได้แรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่ แรงอยู่แรงอยู่ ไปพี่น้องเบิ่งเทคนิคการ ดันดินลงต่อครับสำหรับทีมงานรถไถครับ วันนี้สนับสนุนโดย 5045D ครับสำหรับค่ายสีเขียวครับ เอาบอกครับว่าค่ายใด เบิ่งเอาครับ ตัวแรงประจำทีมงานครับพี่น้อง ในการเล็งพี่น้องเล็งมึงรถ เป็นไงครับสวยงามบ่ ดันไหลมาเรื่อยพี่น้อง แล้วเขาจะมาไล่เก็บข้างบนครับกันตัวล่างไหลลงได้งามแล้วเขาก็จะมาไล่เก็บข้างเทิงครับ สกีดไล่ตรงเลยพี่น้องไล่ตะเข็บยาวเลย แล่น้ำแดงเลยครับเหยียบให้แน่นนี่พร้อม น่าจะมาลูบถอยหลังครับ นี่เห็นไหมพี่น้อง ดันไหลดันไหลลงครับมันก็สิเล็งแนวมัน กัปตันแชมป์ครับ กัปตันแชมป์ แชมป์ ขุนดัน ประจำทีมงานครับพี่ผมพี่น้อง แต่ละมือแต่ละเว้นบ่เห็นอย่างครับ รับดันอย่างเดียวครับ รับดันทั่วราชอาณาจักร รับดันทั่วประเทศ รับดันทั่วทิศทั่วไทย ไว้ใจครับถ้าได้เจอคนนี้ครับชายคนนี้เป็นคนดันให้ครับผม รับประกันความงามครับ รับจ้างดันอย่างเดียวดันอย่างเดียวเลยครับคนนี้ไม่ต้องห่วงครับสำหรับการดัน ตะวันน้อย สอลูกออสครับตะวันน้อยสอลูกออสวันนี้ขับคันขาว ลูกชายสอออสครับ ตะวันน้อยกำลังถอยมาที ถอยมาบักลาถอยมา ตะวันน้อย สอออสครับสอออส จมเมื่อไหร่เราค่อยพอครับ อ้าวจมพอดี ยกเลยบักลายกเลย ตัว อย่างเดียวพี่น้อง เริ่มเข้าคันแล้วครับเอา ย ลงไปไกลแท้ล่ะ ไป ไหลลงไปไกลแท้ล่ะเกือบพ่อแดนครับมันเป็นยังครับ จานแชมป์จัดให้ครับ ขึ้นเลยวะ โอ้ ถึกปล่อยซะเนาะครับพี่น้อง ย่าถึกปล่อยอยู่ นี่ครับไล่มาเรื่อยไปเนี่ย เก็บข่างเขา งอนๆซะหน่อย สวยงามสวยงาม มื้อนี้สำหรับผ่านท่วงเขาครับเพราะมันผ่านนะครับมื้อนี้ใช้เดปเปอร์ครับเดปเปอร์เป็นตัวถ่วงครับ เพราะว่า ว่างเราจะได้ไปกรีดอ้อยครับ สำหรับขุนดันนะครับ
ดันดัน
อย่าแนมอย่าแนมไหลดันไป มีหน้าที่ดันน่ะ เออ ตัวดโอ้ย เอาหน้าบ่ติงนะพี่น้อง ขาดครับ ตัวเดือยเผาขาดครับต้องเปลี่ยนเดือยไหมตัวนี้ใส่2ล้อก่อนครับ ขนาด2ล้อได้พี่น้อง นี่ขนาดนี้ถ้าขับ4ล้อจะขนาดไหนครับ เอาหน้าเราไม่ใช้ครับเราเน้นล้อหลังครับ จวดได้พี่น้อง นะ สำหรับมื้อนี้มาเบิ่งคุณดันก่อนครับ อย่ามาเรื่อยๆครับ มีลูกชายไงหล่นลงไปแล้วโอ้ย เอาไปยังห้องพื้นไว้ห้องพื้นไว้ ห้องพื้นไว้ก่อนครับ นั่นก้อนใหญ่ๆไหลร่วงลงไปแล้ว เอ๊ะโอ้ยไปอีกแล้วพี่น้อง ตองน้อยตองน้อย ตองน้อยไม่ซอยเขียงก็ซอยซาครับ ตองน้อย กับเจ้าคุณปู่ หลายเหลี่ยมหลายลายพี่น้อง โบกลงมองหนึงกับลงมองหนึงครับ ตามใจคนดันครับ ถอยมาบักลาถอยมา ถอยมาถอยมา มาคุณปู่มา เอารถมันได้พอแล้ว หมดทันแล้ว สายแรงสายแรง ลูกพอดีแล้วลูกพี่ สวยงาม เอา สำหรับคลิปดันเนาะครับฝากไว้สักนี้ก่อนครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเสี่ยวดั้มซิ่งพาเลาะนำด้วยครับ ลากับ ผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินแชมป์น้อย รับดันซอยทุกราชอาณาจักร ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย